คุณเคยลองไหมครับ หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่า ไม่มีใครสามารถเลียข้อศอกตัวเองได้ ใช่ครับ มันเป็นเรื่องจริงที่น่าทึ่ง ลองยกแขนขึ้นมาสิครับ แล้วพยายามเลียข้อศอกตัวเองดู คุณจะพบว่ามันยากเหลือเกิน เพราะสรีระของเราถูกออกแบบมาให้ข้อศอกอยู่ไกลเกินกว่าที่ลิ้นจะเอื้อมถึงได้สบายๆ กล้ามเนื้อและโครงสร้างร่างกายของเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะครับ ว่ากันว่ามีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกเท่านั้นที่สามารถทำได้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะทางกายภาพพิเศษ เช่น ลิ้นที่ยาวกว่าปกติ หรือช่วงแขนที่สั้นกว่าคนทั่วไป เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องตลกขบขันนะครับ แต่เป็นข้อพิสูจน์ว่าร่างกายมนุษย์นั้นมีความซับซ้อน และแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไป เห็นไหมครับว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้เสมอ ติดตามเรื่องเล่าสนุกๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้รอบตัวแบบนี้ได้อีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ